ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ผมเนี่ยเพิ่งค้นพบว่าการได้มาดูการแสดง orchestra เนี่ยเป็นสิ่งที่ผ่อนคลายแล้วก็สนุกเอาเรื่องเลยแหละครับ ย้อนไปครั้งแรกสุดนะครับ ก็คือตอนที่ได้ดู La La Land ที่ผู้กำกับเพลงเนี่ยมาแสดง conduct เองกับมือถึงที่ หรือจะเป็นตอนแสดงสดประกอบภาพยนตร์ Lord of the Rings Two Towers ภาคในตำนานของเหล่าบรรดาแฟนคลับซีรีส์นี้ และจนปัจจุบันที่ Kojima Production ได้ทำการปล่อย World Tour Orchestra จากเกม Death Stranding ออกมานั่นเองครับ สำหรับคอนเสิร์ตนี้จะบอกว่าคาดหวังระดับหนึ่งก็คงจะพูดได้ครับ เพราะนอกจากตัวเกม Death Stranding ที่เล่นจบมาแล้วทั้งสองภาค ผมเนี่ยก็รับรู้ในการใส่ใจแล้วก็คุณภาพ ของตัวเกมที่รังสรรค์บรรจงสร้างมาอย่างดี พอเขามาทำทัวร์ orchestra เนี่ย ผมจึงหวังว่ามันจะประทับใจไม่แพ้กันครับ ซึ่งโรงรับชมเนี่ยก็เป็นที่เดิมในทุกๆครั้งครับ ก็คือ Prince Mahidol Concert Hall ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างดี ทั้งทางสถาปัตยกรรมและระบบอะคูสติก ที่ตอบรับการแสดงสด บรรเลงดนตรีหรือภาพยนตร์ เสียงทั้งโทนต่ำ โทนแหลม โทนกลาง ความไพเราะของเสียง reverb ที่ดังกังวานตลอดทั้งฮอลล์ มันช่วยทำให้ทุกๆตัวโน้ตที่ได้รับฟังเนี่ยมีพลัง แล้วก็ dynamic ที่หาที่ไหนมาเปรียบไม่ได้เลยล่ะครับภายนอกอาคารเนี่ยหรือสถานที่ก่อนเข้าข้างในเนี่ยก็จะมีโซนอาหารขายครับ รวมถึง merchandise ที่ทาง Kojima Production เนี่ยนำมาขายด้วย มีทั้งเสื้อยืด เสื้อกันหนาว booklet ที่รวมบทสัมภาษณ์ต่างๆ และ Music Box ที่เป็นเพลง บี บี Theme ด้วยก็มีครับ ของสะสมดีๆทั้งนั้นเลย list เพลงเนี่ยที่คัดสรรมาก็ประทับใจมากๆครับ หลังจากเริ่มโชว์เนี่ยก็โหมโรงด้วย medley Death Stranding Theme Intro พร้อมฉายภาพทั้ง ซี จี Cutscene จากเกมทั้งสองภาค เป็นการเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆ ทุกตัวโน้ตและการบรรเลงเนี่ยเป็นการดึงเราเข้าสู่โลก Death Stranding ได้สุดยอดมาก หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแนะนำสมาชิกต่างๆ ภายในวงนะครับ รวมถึงเปิดตัวผู้กำกับเพลงของตัวเกมภาคสองด้วย นั่นก็คือคุณลุดวิกนั่นเองเซอร์ไพรส์มากๆครับ ไม่คิดว่าจะมานะครับ แล้วเฮียแกเนี่ยก็ร็อกมากๆ entertain สุดๆ บางเพลงของการแสดงเนี่ยก็มีวิ่งโซโล่กีตาร์ลงมาหาคนดูด้วย เดินทั่วฮอลล์เลยล่ะ ใส่เต็มสุดๆเลยครับ แล้วก็มีการ tribute นะครับถึงศิลปินผู้ล่วงลับไปแล้ว อย่างโลรอด้วยนั่นเอง ซึ่งถือเป็นศิลปินคู่บุญของ Death Stranding ภาคแรกเลยนะครับ ผมคิดว่าเขาเป็นคนกำหนดโทนเสียงของซีรีส์เกมนี้เลยก็ว่าได้ ไม่แปลกใจที่ hideo kojima ซังเนี่ยจะชอบ แล้วก็เชื้อเชิญให้เขามาเป็นศิลปินทำเพลงประกอบให้กับตัวเกมนี้นั่นเองครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแสดงเพลงจากตัวเกมยาวต่อเนื่องกันมาครับ โดยจะแบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเพลงต่างๆจากภาคแรกครับ และครึ่งหลังเนี่ยก็จะมีจากภาค สอง ด้วยนั่นเอง เป็นประสบการณ์เหนือจินตนาการที่ประทับใจมากๆ ด้วยความที่เราเล่นเกมจบทั้งสองภาค มันเหมือนเป็นการ recap นะครับ ทุกความรู้สึกที่เราเผชิญมาด้วยกันนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ใน hall เนี่ย เราอาจจะเคยร่วมกันช่วยสร้างสะพานหรือถนนด้วยกันมาแล้วก็เป็นไปได้นะครับ เป็นมนต์เสน่ห์ที่พอผมนึกถึงเนี่ยแล้วก็ขนลุกมากๆ เหล่า Porter มารวมตัวกันเพื่อสิ่งสิ่งเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่โคจิมะซังเนี่ยเขาต้องการตั้งแต่แรกที่ทำเกมด้วยกันนั่นเองครับ
twenty-eight. This is the
ที่ต้องการที่จะสร้างเกมที่เชื่อมผู้คนเข้าด้วยกัน ช่วยเหลือกัน สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นพลังบวกให้กับคนทั้งโลกนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็จบด้วยเพลง encore ปิดท้ายจากเกมนะครับ ซึ่งเป็นเพลงหลักของเกมเลยก็ว่าได้ ก็คือ บี บี Theme นั่นเอง ส่งคุณค่าทางจิตใจมากเลยนะครับ ผมประทับใจในวิดีโอที่เปิดขึ้นมาระหว่างรับชมนะครับ เป็นการสัมภาษณ์ตัวโคจิมะซัง เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มองว่าเพลงในเกมเนี่ยเป็นเพลงที่แค่เซตขึ้นมาให้เล่นขึ้นในช่วงช่วงหนึ่งของเกม แต่เขาต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกได้ว่าเพลงไหนเนี่ยเหมาะกับตัวผู้เล่นในช่วงไหนบ้าง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเลยคิดที่จะจัด tour คอนเสิร์ต orchestra ขึ้น เพราะต้องการเอาสิ่งที่อยู่ในเกมเนี่ยออกมาภายนอกสังคมจริงๆ เพื่อให้เมล็ดศิลปะเหล่านี้เนี่ยแตกหน่อออกผลให้บางคนเนี่ยได้รู้ตัวว่า เออ ศิลปะการฟังเพลง orchestra เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะไปต่อยอดไปฟังไปดูผลงานอื่นๆ ต่ออีกก็เป็นไปได้ นี่คือชุดความคิดที่ผมชอบมากเลยล่ะครับ คือการคิดถึงผู้อื่น การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น การใช้ศิลปะแขนงต่างๆ เชื่อมโยงผู้คนในสังคมเข้าด้วยกันครับ
Impossible for the U C A.
สำหรับวิดีโอนี้ก็คงสรุปมาให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้ครับ ประสบการณ์แบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วจริงๆครับ แล้วก็ขอยกให้เกม Death Stranding ทู นี้เป็น Game of the Year ไปโดยปริยายครับ สำหรับผมแล้วตัวเกมซีรีส์นี้คือ Original Classic จริงๆครับ ไม่มีเกมไหนเหมือนจริงๆ Death Stranding ครับทุกคน
How is it, by the way? The two of you living as a family?